สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ยี่ห้อ Anern รุ่น EVO-10200 ครับ เป็นรุ่น AN-SCI-EVO-10200 ครับ เครื่องนี้ 10.2 กิโลวัตต์ เลขโมเดล 6 ตัวท้ายครับ 150061 ตัวนี้มาด้วยอาการจิ้งจกเข้าครับ ไปช็อตใน จุดที่ต้องจ่ายสัญญาณออกมาครับ ทำให้ภาค DC to DC เสียครับ มีมอสเฟตอยู่ 20 ตัวนะครับ เรียงกันเป็นตับเป็นแถวเลยครับ แล้วก็มีภาค driver ด้วยครับ ตัว R ตัว C ขา gate ครับ เปลี่ยนไปเรียบร้อย ส่วนภาค DC to AC ครับ ไม่มีปัญหา ภาค Boost Buck Converter ก็ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนมอสเฟตไปครับ เดี๋ยว มาดู เครื่องนี้นะครับ ต่อแผงโซล่าเซลล์นะครับ เครื่องนี้มี 2 MPPT แยกกันอิสระนะครับ ต่อที่ PV1 PV2 ยังไม่ได้ต่อนะครับ ผมมีแผงชุดเดียว มี AC in AC out ครับ มีแบตเตอรี่ NMC ครับ 250 แอมป์ สายแบตเตอรี่เบอร์ 25 square mil ครับ ใครที่ใช้อินเวอร์เตอร์ขนาด 10K แบบนี้นะครับ สายแบตเตอรี่ต้องเส้นใหญ่ๆครับ เบอร์ 35 เบอร์ 50 ยิ่งดี เบอร์ใหญ่ไม่ใช่ว่า เป็นที่เบอร์นะครับ ต้องดูด้วยว่ามันเป็นทองแดงแท้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูครับ นี่ครับเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เครื่องพังครับ ดูสายแบตเตอรี่ เส้นนี้ครับดูดีมีมาตรฐานเส้นใหญ่ครับ ประมาณนิ้วก้อยผมนี่นะครับ เขาบอกว่าขนาด 50 square mil ครับ เป็นสาย welding ก็คือสายเชื่อมเคเบิลก็แปลว่าสาย ดูข้างในครับ ใสๆครับ เบาๆครับ กลายเป็นว่าข้างในมันไม่ใช่ทองแดงครับ มันเป็นอลูมิเนียม ครับเคลือบด้วยทองแดงครับ เวลาเราปอกดูก็จะเห็นเป็นสีทองแดง แต่ดูแกนกลางข้างในครับ มันไม่ใช่ครับขาวๆใสๆแบบนี้อลูมิเนียม แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย เบอร์ 50 square mil จริงครับ แต่ใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ทำเครื่องพังมาแล้วครับ ส่วนเส้นนี้ครับ ก็ 35 square mil ครับเข้าหัวมาอย่างสวยงามเลย เบาครับ น้ำหนักเบาไม่ใช่ครับ ก็จะเหมือนสายเหมือนเมื่อกี้นะครับ เป็นสายเชื่อมที่เป็นอลูมิเนียม ดูราคาดีกว่าครับ ราคาถูกก็คือใช้ไม่ได้ นี่ก็เหมือนกันครับ สายเชื่อม อันนี้เบอร์ 16 square mil น่าจะมาจากโรงงานเดียวกันแล้วครับ นี่ พิมพ์แบบเดียวกันเลย ใช้ไม่ได้ครับ ถ้าสายเบอร์ 35 จริงๆ ครับต้องขนาดเท่านี้ นี่ 35 ฉนวนจะบางนะครับ แต่ทองแดงข้างในจะใหญ่มากครับ แบบนี้ได้แน่นอนครับไม่มีปัญหา ใหญ่กว่านี้ยิ่งดีครับ เส้นใหญ่เท่านิ้วโป้งยิ่งดีครับแต่ขอเป็นทองแดงแท้ด้วย ตอนนี้ผมก็เปิดทิ้งไว้นะครับ ได้สักพักหนึ่งแล้วครับได้ประมาณชั่วโมงกว่ากับโหลดที่ 400 วัตต์ มีไฟจากแผงอยู่ไม่มีแดดด้วยครับ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ 390 วัตต์ครับตีเป็น 400 ไฟแผงมาได้ที่ 724 แล้วก็มีการชาร์จเลี้ยงแล้วนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ก็เต็มครับ มาดูที่หน้าจอครับจะเห็นว่า มีไฟทั้ง AC in AC out ครับโหลดที่ใช้งานไฟที่มาจากแผงครับไฟที่มาจากแบตเตอรี่ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับผมตั้งเต็มไว้ที่ 57.5 หน้านี้ก็แสดงเป็นกระแสที่มาจากแผงครับเป็นกระแสที่ชาร์จลงแบตเตอรี่ ดูที่ลูกศรเลยนะครับว่าเครื่องมันทำงานยังไง ถ้าจากแผงชี้เข้าเครื่องแปลว่ามันใช้แผงอยู่ครับชี้เข้าเครื่องชี้เข้าโหลดด้วยนะครับ แปลว่าไฟจากแผงนะครับมันยิงตรงไปที่โหลดครับเหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตด้วยครับ กดดูหน้านี้นะครับ PV2 ผมไม่ได้ต่อครับเดี๋ยวผมจะลองย้ายไฟแผงมาที่ PV2 ดูครับ ปิดเบรกเกอร์ PV1 ก่อนนะครับ เอาละตอนนี้ย้ายมาที่ PV2 แล้วผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ ขึ้นมาแล้ว 242 นี่เป็นกระแสที่มาจากแผงครับ ขึ้นมาละ เมื่อแผงจ่ายไฟได้ครับมันจะเอาไฟจากแผงจ่ายให้โหลดก่อนเหลือเท่าไหร่ชาร์จลงแบตครับดูที่ลูกศรครับถ้าชี้เข้าแบตไปว่าชาร์จลงแบตถ้าชี้ออกจากแบตไปว่าใช้ดูที่ลูกศรนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟจากแผงครับลูกศรมันจะชี้ออก นี่เห็นไหมครับ โหลดเท่านี้ 390 วัตต์ เป็นกระแสแบตเตอรี่ 9 แอมป์ 10 แอมป์ครับ จ่ายไฟเข้าด้านแผงใหม่ครับ รอแผงทำงานครับ เมื่อแผงทำงานนะครับ ไฟก็จะเหลือชาร์จลงแบตอันนี้ชาร์จเลี้ยงแล้วนะครับ แดดไม่มีครับไม่รู้ว่าไฟแผงมาได้เต็มที่เท่าไหร่ กับแผง mono half cell ยี่ห้อ LONGi ขนาด 580 วัตต์ 5 แผงครับใช้ในการทดสอบครับที่เหมาะสมคือ 6 แผงแล้วก็ไม่เกิน 9 แผงด้วยครับ ไม่เกิน 8 แผงได้ยิ่งดีครับต่อ 1 PV นะครับ ผมจะเปิดโหลดที่ 2,400 ครับ ไฟแผงน่าจะมาได้ ไม่ถึง 2,000 ครับ ได้เท่านี้ ไม่มีแดดครับแต่มีแต่แสง แผงชุดนี้ครับได้เต็มที่ประมาณ 2,600 5 แผงนะครับได้อยู่ที่ 2,600 5 5 25 ครับ ได้ไฟ 2,600 ถือว่า ไฟออกมาเต็มครับสำหรับแผงยี่ห้อลองจิ เมื่อไฟแผงไม่พอนะครับมันดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลดโหลด เหลือ 1,900 ครับ ไฟจากแผงมาที่ 1,100 ครับ ก็ขาดเหลืออยู่ที่ 800 วัตต์ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ครับ สำหรับเครื่องนี้ครับภาคอินเวอร์เตอร์เราไม่ได้ modify ครับผมก็จะทดสอบโหลดเบาๆให้ดูครับก่อนที่จะทดสอบโหลด เรามา ทดสอบภาค switching แต่ละจุดกันนะครับ จากจังหวัดระยองส่งเข้ามา ปิดไฟ AC in ปิดไฟในด้านแผงโซล่าเซลล์ปิดเครื่องครับเดี๋ยวสักพักเครื่องต้องดับครับ แต่มีแบตเตอรี่รออยู่ครับ การเปิดใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ให้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยนะครับเป็นอันดับแรก ส่วนด้านข้างเครื่องนะครับก็จะมีฟิลเตอร์อยู่ เวลาฝุ่นเยอะๆนะครับก็ให้แกะฟิลเตอร์มาล้างนะครับด้วยน็อตตัวเดียว ง่ายๆกันเลยนะครับดูแลมันหน่อยครับ ไม่ใช่ว่าใช้ยาวๆมันไม่ได้ครับเหมือนแอร์ครับยังมีต้องได้ล้างเลยครับ เอาละตอนนี้หน้าจอดับไปแล้วครับผมจะมาทดสอบภาค switching ในด้าน AC ครับจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่อง เครื่องต้องติดแบบนี้ แต่จะไม่มีการทำงานใดๆไม่มีการชาร์จใดๆนะครับหน้าจอจะติดอยู่เฉยๆครับเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งค่าชาร์จจากการไฟฟ้านะครับ นี่ทดสอบภาค switching ถ้าจ่ายไฟเข้าและเครื่องติดแบบนี้ก็แปลว่าไม่มีปัญหาครับ ใช้เวลา นิดหน่อยนะครับกว่าหน้าจอจะดับ เราต้องปล่อยให้หน้าจอดับก่อนนะครับ หน้าจอดับไปแล้วนะครับต่อไปผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับตอนนี้ต่อเข้าที่ PV2 ครับ PV1 จะไม่แสดงครับกดหน้าแรกจะเป็น PV1 ครับ PV2 จะแสดงหน้า4หน้าที่2หน้าที่3หน้าที่4นะครับ เครื่องติดครับมีการชาร์จครับ แต่ก็ชาร์จเลี้ยงอย่างที่บอกเพราะว่ามันเต็มแล้วครับแบตเตอรี่มันเต็ม ก่อนหน้านั้นแบตเตอรี่มีที่ 55 ครับก็ใช้เครื่องนี้ในการชาร์จ แล้วก็ทดสอบโหลดด้วย ก็ไม่มีปัญหาใดๆครับ ก็ ภาค switching ในด้าน AC และแผงไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปนะครับเป็นภาค switching ของแบตเตอรี่นะครับ แล้วภาค Boost Buck Converter จะทำงานร่วมกันครับ เมื่อมีไฟจากแบตเตอรี่รออยู่เปิดสวิตช์ power switching แบตนะครับจะจ่ายไฟย่อย ครับไปยัง switching main ครับ switching main ก็แจกจ่ายไฟ เลี้ยงทั่ววงจรเลยครับ แล้วก็มี ภาค Boost Buck Converter ครับ ภาค switching ที่ ปล่อยไฟ high volt นะครับ มาตรวจเช็ควงจรว่ามีอะไรช็อตหรือเปล่า ก่อนที่จะสั่งงานให้ภาค DC to DC ทำงานแทนนะครับ เอาละตอนนี้หน้าจอดับไปแล้ว ผมจะเปิดสวิตช์ power ครับ การทดสอบระบบครับ เราทดสอบให้ดูทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะมีไฟ AC in มีไฟจากแผง และมีไฟจากแบตเตอรี่ แต่ถ้าจะดูความแข็งแรงของเครื่องนะครับ ต้องทดสอบเฉพาะแบตเท่านั้นครับ ก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ผ่านวงจร DC to DC ครับ หลักการทำงานมันจะเป็นแบบนี้ คือเอาไฟ จากแบตเตอรี่ครับ ตอนนี้มีที่ 57.4 แปลงออกมาเป็น high volt ก่อนครับ อยู่ที่ 200อยู่ที่ 420 โวลต์นะครับ มันตั้งแต่ 380 จนถึง 420 โวลต์ แล้ว ภาค DC to AC ครับ ก็จะแปลงไฟ DC 420 โวลต์ ลดลงมาเหลือ 230 โวลต์ เพื่อเอาไปใช้งานนะครับ มันจะมีหลายขั้นตอนนะครับ ลดจาก low volt เป็น high volt ก่อน จาก high volt นะครับ ก็ลดเป็นครึ่งๆนะครับ เป็นไฟ AC อยู่ที่ 230 ครับ นะจาก DC 400 นะครับ ลดมาครึ่งหนึ่งแต่แปลงเป็นไฟ AC เป็นไฟบ้านเอาไปใช้งานครับ แบบนี้นะครับถึงจะถือว่าเป็นการทดสอบ Overload ที่แท้จริงนะครับ แต่แบตเตอรี่ของผมนะครับใช้ได้ที่ 150 แอมป์นะครับ BMS ของผมใช้ได้แค่ 150 แอมป์เท่านั้นนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ใครยิ่งน้อยครับ แล้วสามารถ discharge ได้น้อย ใช้เครื่องแบบนี้ไม่แนะนำครับ ต้องมีแบตที่สูงกว่า สามารถจ่ายกระแสได้เกิน 150 ที่เครื่องเขาบอกเลยนะครับ ว่าทางแบตเตอรี่ จะกินกระแสสูงสุดที่ 212 แอมป์ เมื่อมีการจ่ายโหลดเต็มที่ 12,000 ครับ ถ้าใช้โหลดที่ 10.2K แล้วแบตเตอรี่จ่ายกระแสไม่ถึง BMS ตัดก่อนนะครับ เครื่องพังแน่นอนครับ ยังไงก็พังครับ ถึงต้องบอกว่าใช้เครื่องที่มีกำลังสูง แบตต้องสูงด้วยครับ BMS ต้อง มี discharge ที่สูงด้วยนะครับ เขาบอกว่า 212 เลยครับ ถ้า BMS ของใครไม่ถึง 212 พังครับ พังแน่นอนยิ่งใช้โหลดเยอะๆ ไม่ได้ครับ เตือนไว้ทุกคลิปเลย ดูคลิปให้จบด้วยนะครับ มีสาระน่ารู้มีประโยชน์ด้วยครับ เอาละเดี๋ยวผมมาทดสอบโหลดให้ดู เครื่องนี้ไม่ได้ modify ครับ ก็จะทดสอบสักนิดหน่อยให้ดูแล้วกันครับ ทดสอบโหลดที่ 4,370 กินกระแสแบตเตอรี่ 85 แอมป์แล้วนะครับ เพิ่มโหลดเข้าไปครับ เดี๋ยวขอทดสอบโหลดสักครึ่งหนึ่งละกันครับ ถ้า modify เราจะใช้เบอร์อะไรที่สูงกว่าครับ เดี๋ยวผมเริ่มจับเวลา ที่ 5 นาทีนะครับ ดูนะครับ โหลดตอนนี้ 5,240 แบตเตอรี่ลดลงเหลือ 55.9 กินกระแสแบตเตอรี่ 102 แอมป์ โหลดที่ 57% ครับ อุณหภูมิของเครื่องครับ อยู่ที่ 32 33 อุณหภูมิของภาค charger อยู่ที่ 32 ตอนนี้กินกระแสแบตเตอรี่ที่ 104 103 แอมป์นะครับ ถ้าผมจ่ายไฟเข้าด้านแผง แผงมาช่วยนะครับ การกินกระแสของแบตเตอรี่ต้องลดลงครับ ลดลงไปแล้ว เสียดายไม่มีแดด มีแต่แสงครับ ไฟแผงช่วยได้ที่ 1,300 วัตต์ เท่านี้นะครับผมปิดไฟในด้านแผงนะครับ เมื่อไม่มีแผงช่วยแล้วก็ใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวเลยล้วนๆ นะครับ ก็ผ่านกันไป 5 นาทีกับโหลด 5,220 ผมลองเพิ่มโหลดเข้าไปครับ ขอปิดโหลดกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ BMS ผมจ่ายได้ที่ 150 แอมป์ครับ ก็ทดสอบให้ดูครับ ถ้าไม่เกิน 150 ไม่มีปัญหาครับ ถ้ากินกระแสเกิน 150 ถ้า BMS ตัดเป็นเรื่องเลยครับ เครื่องมีปัญหาแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ